ในคืนวันเลือกตั้งของสหรัฐนะคะ เราจะเห็นภาพของสื่อยักษ์ใหญ่หลายเจ้าที่ออกมาทยอยประกาศผลว่าใครจะได้เป็นผู้ชนะในแต่ละรัฐ โดยอาศัยการคาดคะเนค่ะ เมื่อการนับคะแนนโหวตผ่านพ้นไปแล้วช่วงหนึ่ง นั่นพอจะทำให้เราเห็นภาพนะคะว่าใครจะได้เป็นประธานาธิบดีคนต่อไป ก่อนที่ผลการเลือกตั้งอย่างเป็นทางการจะออกมาซะอีก แต่คำถามคือสื่อเหล่านั้นรู้ได้อย่างไร และผลที่ว่านั้นมีความแม่นยำมากแค่ไหน หรือว่าในอดีตเคยมีโอกาสผิดพลาดบ้างหรือไม่ News Digest วันนี้มีคำตอบที่น่าสนใจค่ะ ในช่วงการเลือกตั้งประธานาธิบดีของสหรัฐนะคะ การประกาศผู้ชนะจากการคาดคะเนหรือที่เรียกว่า projected winner โดยสำนักข่าวต่างๆนั้นได้กลายเป็นประเด็นที่ได้รับความสนใจค่ะ เนื่องมาจากว่าการคาดการณ์นี้เนี่ยเป็นการประเมินผลเบื้องต้นที่รวดเร็ว ผ่านข้อมูลที่ต้องบอกว่าอาจจะยังไม่ได้สมบูรณ์เต็มที่ แต่ว่าการประกาศเช่นนี้ก็นับว่ามีความสำคัญนะคะ ต่อการบ่งชี้ทิศทาง แล้วก็สร้างความชัดเจนในช่วงคืนการเลือกตั้งไม่มากก็น้อย ดังนั้นค่ะ ในคืนนั้นเราก็จะเห็นว่าสำนักข่าวยักษ์ใหญ่ไม่ว่าจะเป็น เอ พี ซี เอ็น เอ็น หรือว่า เอ็น บี ซี หรือแม้กระทั่งสื่ออื่นๆเนี่ย มีการพัฒนาเครื่องมือที่แม่นยำ แล้วก็โมเดลที่มีประสิทธิภาพ เพื่อให้การคาดการณ์มีความน่าเชื่อถือสูงสุด แล้วก็ลดความเสี่ยงในการเกิดความคลาดเคลื่อนให้ได้มากที่สุด ยกตัวอย่างเช่น การใช้แบบจำลองทางสถิติ โดยสื่อชั้นนำหลายเจ้าก็มีการพัฒนาโมเดลทางสถิติที่ซับซ้อน เพื่อประมวลผลข้อมูลที่ได้รับในคืนเลือกตั้ง โมเดลนี้นะคะ เขาจะเอาข้อมูลจากผลการนับคะแนนที่ได้รับจากพื้นที่ต่างๆค่ะ มาเปรียบเทียบกับฐานข้อมูลในอดีต ซึ่งก็จะช่วยให้โมเดลนะคะ สามารถประเมินได้ว่าผู้สมัครคนไหนมีโอกาสชนะ แต่ว่าการประเมินเนี่ยไม่ได้อิงแค่เพียงผลคะแนนนะคะ ก็ยังรวมไปถึงแนวโน้มการเปลี่ยนแปลงของคะแนนในเวลาต่างๆด้วย นอกจากนี้อีกเครื่องมือหนึ่งก็มีการใช้การสำรวจความคิดเห็นแล้วก็โพลล่วงหน้าค่ะ ซึ่งสำนักข่าวอย่าง เอ พี เองก็พัฒนาเครื่องมือที่ชื่อว่า เอ พี VoteCast โดยร่วมมือกับศูนย์วิจัยกิจการสาธารณะหรือว่า นอร์ค ของมหาวิทยาลัยชิคาโก ซึ่งเป็นศูนย์ที่จัดทำระบบสำรวจความคิดเห็นที่ครอบคลุมทั้งการลงคะแนนล่วงหน้าแล้วก็ทางไปรษณีย์เพื่อจะลดปัญหาความคลาดเคลื่อนของผลโพลที่อาจเกิดขึ้น เอ พี VoteCast เนี่ยนะคะจะเอาข้อมูลจากการสัมภาษณ์จริง แล้วก็การเก็บข้อมูลจากหลายช่องทางมาประมวลผลให้ได้ผลสำรวจที่แม่นยำขณะที่ทีมงานประกาศผลของ ซี เอ็น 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 บี ซี หรือแม้แต่ของ เอ พี เองนะคะ ก็มีการนำผลการนับคะแนนจริงจากหน่วยเลือกตั้งต่างๆ เข้ามาประมวลผลร่วมกับข้อมูลอื่นๆ โดยจะมีทีมผู้เชี่ยวชาญที่คอยตรวจสอบข้อมูลอย่างละเอียด ทีนี้พอโมเดลเนี่ยสามารถจะประเมินได้ว่าไม่มีความเสี่ยงสูงในการผิดพลาด สื่อเหล่านี้ก็จะประกาศ projected winner ค่ะ ซึ่งต้องบอกว่าในอดีตเนี่ยมีความแม่นยำสูงถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่ว่าแน่นอนค่ะสื่อก็มีการออกเตือนประชาชนเช่นเดียวกันนะคะว่าผลการคาดการณ์นี้ยังไม่ใช่ผลอย่างเป็นทางการ จนกว่าแต่ละรัฐนั้นจะรับรองผลการเลือกตั้งอย่างเป็นทางการค่ะ แต่ถึงแม้ว่าจะมีโมเดลที่ช่วยให้การคาดการณ์ผลได้ แต่นั่นก็ไม่ได้หมายความว่านี่จะแม่นยำเสมอไป ต่อคำถามที่ว่ามีโอกาสผิดพลาดเกิดขึ้นในอดีตบ้างหรือไม่ ยกตัวอย่างเหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้นในปี สองพัน นะคะ ที่สำนักข่าวหลายแห่งประกาศว่าอัลกอร์เนี่ยชนะจอร์จ ดับเบิลยู บุชในรัฐฟลอริดา ซึ่งเป็นรัฐสุดท้ายที่ตัดสินผู้แพ้ชนะ แต่เนื่องมาจากว่าในรัฐฟลอริดาตอนนั้นเนี่ยผลสูสีกันมากค่ะ ห่างกันไม่กี่พันคะแนน ก็เลยขอให้มีการนับคะแนนใหม่ ซึ่งก็กินเวลาหลายสัปดาห์ และเคสนี้เนี่ยก็มีการยื้อกันไปถึงศาลสูงสุดให้ช่วยตัดสินด้วย สุดท้ายเป็นฝ่ายบุชที่ชนะค่ะ ได้เป็นประธานาธิบดี โดยเขามีคะแนนเฉือนอัลกอร์ไปในรัฐนี้เพียง ห้าร้อยสามสิบเจ็ด คะแนนเท่านั้น ส่วนในปี สองพันยี่สิบ นะคะ สำนักข่าวหลายแห่งก็มีการชะลอการคาดการณ์ผู้ชนะในรัฐสำคัญ เนื่องมาจากว่าตอนนั้นเนี่ยโลกเผชิญกับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า คนก็เลยตัดสินใจลงคะแนนด้วยการส่งทางไปรษณีย์ เพราะฉะนั้นตอนนั้นปีนั้นนะคะ ปริมาณบัตรเลือกตั้งทางไปรษณีย์ก็เลยมากขึ้นเป็นพิเศษ ซึ่งก็ต้องใช้เวลานับนานกว่าบัตรที่เลือกตั้งในคูหาค่ะ การเลือกตั้งของสหรัฐที่จะมีขึ้นในวันที่ ห้า พฤศจิกายนนี้ สุดท้ายแล้วใครจะได้เป็นประธานาธิบดีคนต่อไป อีกไม่นานเราคงได้รู้กันค่ะ